สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเย็บแบบริบบิ้นพี่น้องจ๋า แต่สีเขียวนี่เป็นผ้าเด้อพี่น้องจ๋า ผ้าเฮ็ดบายศรีจ้ะ แต่ตรงกลางนี่จะเป็นริบบิ้น งานตัวนี้เอาไปใส่กับเอ่อเอาไปใส่กับงานใบตองจะสวยพี่น้องจ๋า แต่ถ้าเราเอาเป็นผ้าเบิดเลยเพิ่นจะเป็นสีด้านพี่น้อง เวลาไปใส่กับงานใบตองมันก็จะบ่ balance เนาะจ้ะ อืม เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมวิธีการเฮ็ดเลยจ้า แบบนี้พัชชาได้ยิบไว้เลยเด้อพี่น้องจ๋าตัวแบบนี้จ้ะ ต่อไปพัชชาจะพามายิบริบบิ้น การยิบริบบิ้นนี่พี่น้องยิบได้หลายแบบหลายลาย เทียบเป็นลายกระพุ้งก็ได้เนาะ กลีบกระพุ้งก็ได้ แต่พัชชามักตัวนี้โดยส่วนตัวนะพี่น้องจ๋า มักกลีบเล็บคุด แต่เป็นกลีบเล็บคุดแบบนี้จะพับขวา พับซ้าย หันหลังกลับพี่น้องจ๋า หันหลังกลับมาฝั่งนี้ แล้วก็พับขวาพับซ้ายเข้ามา เวลาพับนี่บ่แม่นว่าพับให้แบนได้จะพับให้พองแนวนี้จ้ะ และให้เอามือบีบตรงปลาย ให้ฟ้าวบีบพี่น้องจ๋า เป็นหยังพัชชาจังให้บีบ บีบนี่จะมีข้อดีที่เพิ่นจะแหลมปลายเพิ่นแหลม และกาเฮ็ดให้อันริบบิ้นบ่แตกพี่น้องจ๋า อืม แต่ถ้าเฮาบ่บีบนี่บางอันริบบิ้นเพิ่นจะแตกพี่น้องริบบิ้นนี่เพิ่นจะแข็งได้ กลีบนี้หลายๆคนแนมว่าอุ้ยพับง่าย แม่นพี่น้องถ้าเป็นงานใบตองนะง่าย แต่เป็นงานริบบิ้นบ่ง่ายเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เพราะว่าส่วนมากริบบิ้นจะแตก ขวา ซ้าย หันหลังกลับปึ๊บ เนี่ยพลิกมาหันหลังกลับแล้วก็พับขวาพับซ้ายเข้านั่นนี่จ้ะแล้วก็บีบ นี่จ้ะ แล้วก็เรียงกันลงมาลดหลั่นกันลงมาจ้ะ ใส่แม็กแม็กลงไปเลย ถ้าแม็กบ่ดีลูกแม็กบ่คมนะพี่น้องจ๋า แม็กลงยากเดี๋ยวค่อยสิบอกให้ ถ้าลูกแม็กอ่อนๆ พี่น้องไปซื้อตามตลาดนัดอันสี่กล่องห้ากล่องซาวบาทนะ อืม แม็กบ่ได้เด้อจ้า เพราะว่าริบบิ้นนี่เพิ่นก็ค่อนข้างหนาแล้วเนาะ นี่บีบลงไปนิดนึงจ้ะ อันนี้ต้องแบบคนเฮ็ดใหม่ๆก็สิรู้สึกหงุดหงิดแน่ เพราะว่าบ่ได้ดังใจ เพราะว่าริบบิ้นแตกอยู่แล้วพี่น้องจ๋า สำหรับมือใหม่ขนาดพัชชาเฮ็ดนี่ก็ยังริบบิ้นแตกคือกันจ้ะ ได้ทิ่มไปบักหลายคือกันจ้ะ แต่ต้องใจเย็นๆจ้ะ ใจเย็นๆบ่แม่นว่า ใจฮ้อนเฮ็ดบุบบับบุบบับอยากให้ได้ดังใจ มันต้องใช้ประสบการณ์พี่น้องจ๋า หัดเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ นี่พลิกด้านหลังกลับ พับขวาพับซ้ายหันเห็นบ่แตกแล้วขนาดพัชชายังแตก ถ้าแตกแบบนี้ได้ทิ่มเลยเด้อจ้ะบ่ได้เฮ็ดต่อทิ่มเลยจ้ะ เนี่ย ขวาซ้าย หันหลังกลับ เอามือรีดก่อนเด้อจ้ะนี่ เวลาพับเพิ่นจะพับง่ายนี่ นี่จ้ะ แล้วก็บีบปลายเพิ่นขึ้น แล้วก็เรียงลงมาซื่อๆจ้ะ เวลาเรียงนี่สำคัญ ถ้าเจ้าเรียงบ่งามแล้วก็บ่งามเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่จ้ะ กลีบเล็บคุดตัวนี้เป็นอย่างพัชชาคือว่าต้องหันหลังกลับ ถ้าบ่หันหลังกลับ เวลาพับเข้าไปเลยเพิ่นบ่มีวอลลุ่มพี่น้องเพิ่นบ่สวยนะ เพิ่นบ่เป็นรูจกลกลงไปแนวนี้ แต่ถ้าเราหันหลังกลับแล้วเราพับเพิ่นจะเป็นรูลงไปแนวนี้ มันจะมีมิติกว่า เข้าใจบ่พี่น้องจ๋าที่พัชชาว่าเพิ่นจะมีมิติ อืม บางคนบ่เข้าใจว่าที่หันหลังกลับเป็นหยังคือบ่พับทบเข้ามาโลดหั้นนะ เพิ่นก็มีเทคนิคของเพิ่นเล็กๆน้อยๆพี่น้องจ๋า แดงเขียวเพิ่นจะตัดกันสวยดีเนาะ เพิ่นอันลูกค้าเพิ่นสั่งมาสีแดงกับสีเหลืองพี่น้อง สีเหลืองยังบ่ทันได้เฮ็ด มื้ออื่นสิได้ส่งให้เด้อจ้ะ คุณแม่ เอฟ ซี ลูกค้าทางใต้พุ่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นโทรมาสั่ง เพิ่นก็สิว่าปานใดน้อสิส่งมาย่านเพิ่นคอง มื้ออื่นเด้อจ้ะคุณแม่ถ้าเบิ่งคลิปอยู่ก็ได้ มื้ออื่นวันจันทร์พัชชาสิได้จัดส่งให้พร้อมกับโฟมสามชั้น แล้วก็ใครสนใจกลีบแมงดาตัวนี้พี่น้องจ๋า กลีบละสามสิบห้าบาทเด้อจ้ะ สั่งพัชชาได้เลยพี่น้องจ๋า แต่สั่งก็อย่าฟ้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อ สั่งเนิ่นๆ บ่แม่นว่าสองสามมื้อสิใช้บ่ทัน เพราะว่าพัชชามีหลายเวียก ทางข้างนี่เป็นผ้าจ้ะ ผ้าทำบายศรี แต่ตรงกลางนี่เป็นริบบิ้นพี่น้องจ๋า อืม เก็บไว้ได้นานจ้ะพี่น้อง บ่เหี่ยว แต่อย่าให้ถึกแดดเด้อจ้ะ ถึกแดดริบบิ้นเพิ่นจะตายสี เออ เอาไว้ที่โล่งๆ อย่าไว้ที่อับ อับ เอาไว้ที่อับหลายเพิ่นฮ้อนเพิ่นก็สิตายสีตายหยังเด้ริบบิ้น แต่ถามว่าเอาไปประกอบกับ เอ่อ ลูกแม็กเบิร์ด เอาไปประกอบกับงานใบตองสดนะเพิ่นเข้ากันได้ดีได้พี่น้องจ๋า เพิ่นบ่คืองานผ้าล้วน ถ้างานผ้าล้วนเพิ่นเป็นสีด้านเด้ แต่อันนี้นี่คือใบตองเลยบ่ ถ้าคนบ่สังเกตแท้ๆก็บ่ฮู้ว่าเป็นผ้า ลูกแม็กก็ใส่ได้สองแถวแนวนี้ หลายคนซื้อแม็กไปยังใส่บ่เป็นจ้ะ แถวที่หนึ่งแถวที่สองใส่เข้าไปเลย ใครสนใจก็สั่งได้เด้อจ้ะ แม็กปากกว้าง อันละสองร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีเก็บปลายทางพี่น้องจ๋า อืม ใครสนใจแม็กก็สั่งได้เลยจ้ะ ใส่ดีอยู่เด้อพี่น้องจ๋า นี่ ปากกว้าง เวลาเฮ็ดอันนี้ก็ง่าย ยังมีขาดเล็กๆน้อยๆก็มีเด้อจ้ะนี่ ริบบิ้นนะ เพิ่นแข็งนะพี่น้อง เพิ่นบ่คือผ้า ผ้านะเพิ่นผัดสิบ่มีวอลลุ่มแนวนี้ ถ้าบ่ได้ใส่น้ำยานะ แต่ริบบิ้นเพิ่นจะมีวอลลุ่ม เพิ่นจะอยู่โตนะ เวลาเฮาแม็กออกมาแล้วผัดงาม เทคนิคก็บ่มีหยังหลาย เล็กๆน้อยๆพี่น้องจ๋า เอามาปั่นกันเบิ่งมื้อนี้ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า วิธีหยิบลงไปนี่พี่น้องจ๋า ให้เหลือขอบตรงนี้เนี่ยเด้อนี่พี่น้องเห็นบ่ขอบทางข้างนี่จ้ะ ให้เหลือไว้เพิ่นโชว์ทางข้างนี่แน่ บางคนหยิบขึ้นมาจนทับพี่ พี่ พี่บ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นบ่สวย คันหยิบขึ้นไปสูงเนาะ สังเกตเบิ่งพัชชาหยิบสิได้โชว์ทางข้างไว้พร้อมนี่ นี่จ้ะ ทางข้างตัวนี้ต้องโซ่ไว้แนมนี่ ตัวที่เฮาจับบิดเกี่ยวกับนี่พี่น้องจ๋านี่ทุกอันเลย เนี่ย ต้องโซ่ตัวนี้ไว้พร้อม คันซั้นเฮาสิเฮ็ดกลีบแนวนี้เฮ็ดหยัง บางคนเฮ็ดขึ้นมาปิดพี้ พี้ แล้วเพิ่นก็สิบ่สวยเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็สิถามริบบิ้นเบอร์ใด ริบบิ้นเบอร์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เอามาให้เบิ่งให้ชมพี่น้องจ๋า เป็นแนวใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า ติชมเข้ามาบ่ถืกอกถืกใจบ่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้า ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า